เซลล์แนะนำดีค่ะ แล้วก็ดูจริงใจมากเลยรีวิวรถแบบเยี่ยมมากค่ะ รถสภาพแบบว่าเหมือนใหม่กิ๊กเลยอะค่ะตรงปกค่ะ
เหมือนใหม่ใช่ไหมพี่
ถ้าหากหาเจ้ารถครอบครัวสักคันครับในงบประมาณที่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทครับแนะนำเลยครับเจ้า Vellfire คันนี้ครับอะไรหาง่ายไม่ต้องกังวลนะครับรถดูแลรักษาง่ายมากๆครับ ของมันต้องมีครับสายรักครอบครัวอย่างเราต้องไม่พลาดครับนี่เลยครับรถครอบครัวอเนกประสงค์ครับ Toyota Vellfire คันนี้เป็นตัว สองสิบ ปี สองพันสิบห้า นะครับผม สองสิบ ตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น สามสิบ สีดำสุดหล่อคันนี้ได้ตัวท็อปเป็น แซด จี ด้วยนะครับผมมาดูสภาพกันเลยนะครับสังเกตไหมครับด้านหน้านะครับถ้าเป็นตัว แซด จี เนี่ย กันชนหน้าเขาก็จะยาวหน่อยครับถ้าเป็นตัว ไม่ท็อปไม่ใช่ แซด จี มันจะสั้นหน่อย ทรงสปอร์ตนะมันดูสปอร์ตขึ้นจริงๆนะครับมันแตกต่างอย่างชัดเจนเลยแล้วพอเป็น Minor ครับมันก็จะมีช่องตรงนี้เห็นไหมครับกระจังหน้าชัดเจนเลยครับเป็นตัว แซด จี นะครับ กระจังหน้ามีริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างตามการใช้งานทั่วไปในรถยูทด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้จากโรงงานไฟตัดหมอกมีมาให้สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับไฟหน้าสภาพสวยนะครับโปรเจคเตอร์มาให้จากโรงงาน สีคันนี้เป็นสีดำมาจากโรงงานเดิมๆนะครับเรามีการเก็บสีเก็บริ้วรอยมาให้นะครับนิดหน่อยนะฮะตามการใช้งานรถปี สิบห้า สีดำผ่านการใช้งานมาแล้วยังไงรอยขนแมวต้องมีแน่นอนนะครับเลยเก็บสีให้มันดูสวยมันดูฉ่ำขึ้นนะครับแต่ผมรับประกันนะครับรถร้านเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับผมยางได้มิชลินนะครับขอบสิบแปดจากโรงงาน ตัว แซด จี ครับล้อจะเป็นลายนี้จากโรงงานครับเป็นขอบสิบแปดอยู่แล้วรัดด้วยยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับยางปี ยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สิบหก สภาพโดยรวมของล้อมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วๆไปนะครับไม่คดไม่ดุ้งนะฮะไม่ต้องกังวลซื้อไปต้องซ่อมหรือเปล่าไม่ต้องนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับเห็นก็ เอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับก็จะมีกระจก หูช้างมาให้นะครับกระจกตรงแก้มไว้มองตัวนี้มันได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Vellfire สำหรับเจ้ารถตู้เนี่ยผมใช้งานอยู่คันหนึ่งคือเวลามองกระจกอันเนี้ยโอเคเลยไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยกระจกรถเดิมๆทุกบานเป็นของ Toyota จากโรงงานรถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะครับไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะฮะด้านข้างครับสีเต็มรอบคันนะครับตัว แซด จี ก็จะมีกาบ ประตูมาให้นะครับรอบคันตัวนี้นะครับถ้าไม่ใช่ แซด จี มันก็จะเป็นโล่งๆไปนะครับผมมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็มี keyless อยู่แล้วมาดูภายในกันครับเจ้าภายในคันนี้เป็นสีดำสลับด้วยลายไม้ครับสภาพโดยรวมของภายในถือว่าโอเคถือว่าสวยมีริ้วรอยรอยขีดข่วนบ้างนะครับผมแต่ไม่มีชิ้นไหนแตกนะครับบางคันมันโทรมมาก็จะแบบเหมือนแตกมือเปิดแตกบ้างอะไรแตกบ้างแต่คันนี้แผงประตูโดยรวมถือว่าสวยนะครับเบาะหนังนะครับที่ลูกค้าเก่าเปลี่ยนมาครับเอาจริงนะครับถ้ามันมาจากโรงงานอ่ะมันจะเป็นหนังแล้วตรงกลางมันเป็นผ้าอ่ะอันนี้ส่วนใหญ่อะครับพอรถมาถึงที่ไทยอะส่วนใหญ่คนไทยเนอะเราอะจะชินกับเบาะหนังก็ถูกการเปลี่ยนมาครับอันนี้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผู้นี่มีมาให้จากญี่ปุ่นอ่ายังอยู่นะอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับคันนี้ สภาพของโครงสร้างเป็นยังไงรถคันนี้ชนมาหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดด้านหน้าก่อนดูกันก่อนที่ประตูหน้าฝั่งซ้ายรถคันนี้มีเลาะตะเข็บมีผ่ามีอะไรมาหรือเปล่าอ่ะดูครับโหนี่ยางยังแน่นๆอยู่เลยนี่ครับเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คประตูหน้าซ้ายกลมเรียงสวยจากโรงงานสันประตูพวกนี้ครับไม่เคยเคาะนะครับไม่เคยทำสีรอยเม็ดอาร์คไม่เคยถูกยิงออกมานะครับหรือเปลี่ยนนะครับนี่สภาพสวยเลยผมเก็บสีให้ภายนอกเท่านั้นนะครับผมสภาพโดยรวมถือว่าส่งเข้าประกวดเลยแหละคันนี้อ่าเพจอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสติกเกอร์อันนี้ครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ Toyota Motor Japan นะครับนี่ครับรหัสตัวถังนี่เครื่องนะครับ เอ เอ็น เอช ยี่สิบ ครับตัว สองสิบ นะครับมาดูนี่ประตูสไลด์ไม่มีกระตุกตัวนี้ แซด จี Mickey Mouse ครับที่เขาเรียกกันครับหูมันจะเป็น Mickey Mouse ใช่ไหมสภาพโดยรวมเห็นไหมครับสวยนะมีรองน่องเบาะมิกกี้เมาส์ตรงกลางมีจอนะครับผมดูพวกนี้นะครับสันพวกนี้ขอบพวกนี้นะครับรถคันนี้เดิมๆครับไม่มีชนนะดูหมดเลยตรงนี้เดิมหมดเลยสีด้านๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าอาการของเขาไอ้พวกซันรูฟยางขอบอ่ะมันจะเสื่อมแล้วมันจะรั่วคันนี้พอรถมาถึงผมมันยังไม่รั่วนะครับผมเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ แปดเก้าพัน ผมเปลี่ยนหน้าหลังให้เลยนะครับไม่ต้องกังวลแล้วนะครับลูกค้าดูคลิปนี้สบายใจได้เลยนะว่าซื้อไปนี่เอ้าเปลี่ยนยางให้แล้วสภาพเห็นไหมครับรถถ้ามันโทรมมาเนี่ยไอ้พวกบันไดอะไรพวกนี้รอยมันจะเยอะแต่คันนี้ถือว่าริ้วรอยน้อยมากๆนะครับน็อตไม่มีการไขเลยพวกนี้เห็นปะกรประตูกรประตูสภาพดีนะครับซอกเดิมทั้งหมดเลยนะครับประตูไฟฟ้าใช้งานได้ปกติสีเต็มยางข้างหลังก็มิชลินเช่นกันครับ สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด เช่นกันเท่ากันทั้งสี่ล้อนะครับสภาพล้อหลังก็สวยนะครับผ้าเบรกยังหนาๆอยู่เลยยางปียี่สิบสองเหมือนกัน นะครับซื้อไปก็ใช้งานได้อีกสักพักใหญ่ๆยาวๆเลยเจ้า Vellfire นะครับกับ Alphard เนี่ย ด้านหน้ากับด้านหลังก็ต่างกันไหมตัวนี้ก็เป็นไฟแบบใสนะครับสวยนะดูสปอร์ตมากด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้จากโรงงานสี่จุดนะครับผมฝาท้ายมันจะไม่เปิดไฟฟ้านะครับมันจะเปิดจากด้านในกดปุ่มได้อย่างเดียวถ้าด้านนอกเราต้องใช้มือเราเปิดขึ้นมาแต่มันสามารถติดตั้งได้นะครับประมาณ สี่ห้าพัน นะครับเป็นออปชั่นเติมเข้าไปนะด้านหลังมีกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้กล้องจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเปิดฝาท้ายมา เห็นไหมครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะ น็อตฝาท้าย รอยไขรอยถอดไม่มีเลยนะครับรอยไขรอยถอดไม่มีนะ เป็นไงสภาพดีมากๆด้านหลังเนี่ยครับเบาะ สภาพดีนะแล้วก็พับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีผู้โดยสารแถวสามนี่เราก็พับขึ้นมาครับ ขนของขนสัมภาระ นี่ แล้วก็ดึง ครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมพรมกระดุมเดิมๆมาให้อยู่แล้วสภาพพลาสติกด้านหลังก็ถือว่าสภาพดีมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะสภาพโดยรวมผมว่าโอเคเลยเจ้ารถคันนี้ครับและได้ประวัติเข้าศูนย์ Toyota ด้วยครับเลขไมล์แท้ครับผมการันตีนะครับสีดำเต็มรอบคัน ฝั่งขวาเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับสีนี่ถ้าเห็นกล้องเห็นเนี่ย เงามากๆนะครับผมพอทำสีเก็บรอยมาให้ผมก็เคลือบมาให้เรียบร้อยแล้วครับยางมิชลินเหมือนกันนะครับเช่นกันทั้งสี่ล้อนะครับยางปียี่สิบสองทั้งสี่ล้อเช่นกันไม่ต้องกังวลนะ ประตูสไลด์ฝั่งนี้ก็ใช้งานได้ปกติสภาพเบาะโดยรวมสวยโครงสร้างดี ขึ้นลงง่ายครับรถมันใช้งานสะดวกจริงๆนะครับสังเกตดีๆนะครับเนี่ยมันใช้งานณวันนี้นะครับราคาตอนนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับป้ายแดงสามล้านหกณเวลานั้นนะครับ โหมันหายไปเยอะมากแล้วแล้วคนนี้ได้ปีสิบห้าด้วยล็อตสุดท้ายนะครับก่อนจะเป็นสามสิบนะ โดยรวมดีสภาพสวยครับรถไม่ชนหนัก นะครับมาดูฝั่งนี้ ฝั่งครับก็จะเป็นนะครับนี่ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับสภาพแผงประตูเบาะ memory ใช้งานได้ลายไม้ยังสวยอยู่นะครับผม ทุกปุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการลื่นนะครับไฟนะครับ parking eco mode กระจกไฟฟ้า ตัวนี้พอเป็น แซด จี ครับอันนี้มีระบบ Air Nano ด้วยนะครับ มาดู ประตูฝั่งนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับผมรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยสันประตูเดิมๆนะครับ รับประกันนะครับรถเราสวยทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีล้อแน่นอนนะครับ ไปด้านหน้ากันครับ เจ้า Vellfire คันนี้ครับ สองสิบ จะเป็นเครื่องตัว สองพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งมันใช้มาตั้งแต่ บล็อกเดียวกันกับ โอ้โหตั้งแต่ปี ศูนย์แปดป่ะโฉมนี้ครับแล้วก็ minor change minor change นะครับจนเปลี่ยนเป็น model change นะครับประมาณปี สิบห้า ดูแลรักษาง่ายมากๆเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี ฝากระโปรงหน้า เป็นไง เดิมๆนะครับฝาเดิมๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะฮะสภาพโดยรวมสวยมากๆเห็นไหมครับ รอยถอดรอยขายของน็อตฝาไม่มีเลยนะครับโคมไฟหน้า สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมด อ่าเป็นไง สวยไหมสวยนะคันนี้สวยจริงๆนะครับ ดูดิอยู่ครบหมดเลย รถไม่เคยชนนะครับใช้งานได้ปกติช่วงล่างยังถือว่าแน่นอยู่เลยนะครับภายในนะครับเจ้าคันนี้อ่ามีการใส่จอ Android มานะครับ ระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะครับใช้งานง่ายนะครับ ไฟหลังคา ติดครบอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูน่าจะเห็นอยู่นะ อ่าเห็นไหม ไฟหลังคาติดครบซันรูฟมูนรูฟทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับตัวนี้กระจกก็เป็นตัดแสงออโต้แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวเก๊ะตัวนี้ด้วยนะครับบางคันมันก็ไม่มีนะ มันแปลกอย่างหนึ่งครับรถญี่ปุ่น <laughs> ที่เรานำเข้ากันมาจากเกมมาร์เก็ตอิสระครับออปชั่นแต่ละคันอ่ะมันไม่เหมือนกันบางคันไม่มีซันรูฟด้วยซ้ำไปฮะอ่าสภาพคอนโซลที่เขาบอกว่ามันจะเหนียว ผมก็เปลี่ยนหุ้มคอนโซลใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับนี่สภาพพร้อมใช้งานเลยครับตอนมามันเหนียวนิดหน่อยผมก็เลยจับเปลี่ยนให้เลยนะครับ รถพร้อมใช้งานแล้วไม่ต้องกังวลนะครับ เลขไมล์สองแสนสองหมื่นนะครับประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะครับรถคันนี้ สภาพดีถ้าหากหาเจ้ารถครอบครัวสักคันครับในงบประมาณที่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทครับแนะนำเลยครับเจ้า Vellfire คันนี้ครับอะไหล่หาง่ายไม่ต้องกังวลนะครับรถดูแลรักษาง่ายมากๆครับหากสนใจรถคันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับผมมีน้องเซลล์ที่น่ารักคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือเข้าไปดูที่แฟนเพจเราโปรรถบ้านหรือช่องทาง YouTube TikTok เรามีทุกช่องทางครับนะอยากได้คันไหนเงื่อนไขไหน นะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไข ดาวน้อยผ่อนนานส่งฟรีผมมีให้หมดนะครับดอกเบี้ยต่ำเรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่าสิบสถาบันธนาคารนะครับ นะฮะ ยุคปัจจุบันครับลูกค้าเรานะครับออกรถออนไลน์ง่ายนิดเดียว นะครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะครับเราส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับไปบริการให้ถึงที่บ้าน ผลไฟแนนซ์อนุมัติครับรอรับรถที่บ้านเรามีรถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับสะดวกสบายมากๆนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับรถสวยๆมีเข้าทุกวันครับผมกับน้องแม็กนัมจะมารีวิวให้ดูครับนะฮะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเราแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ